โอ๊ยปวด้วยโอ้โหบอกอันไหนะาันบมือนะพอดียับมอกูมากไม่มีอะไรกินปกกีแล้วคืนนี้อีกนะล้เอ่อเอ้า้ะ นี่คือเป็นคามสุขของตัวาะว่าเลประมาณสิบเลยแม่ขนย้ัยขนย้ายครับขนย้าย